เรื่องของโควิด สิบเก้า ยังคือเรื่องใหญ่ของประเทศไทยในช่วงเวลานี้
ความน่ากลัวคือมันสามารถแพร่ระบาดจากคนสู่คนได้เร็วขึ้นโควิด สิบเก้า ลามไปถึงกลุ่มบุคลากรทางการแพทย์ หนึ่งห้อง หนึ่งร้อย
อรุณสวัสดิ์นะคะ วันนี้ก็จะมา ทำกาแฟ ตอนเช้า ตอนนี้กำลังบดกาแฟนะคะ ลองเครื่องใหม่ค่ะ ในช่วงโควิด สิบเก้า ระบาดก็ พยายามนะคะที่จะ หา เครื่องชงกาแฟดีๆจะได้ไม่ออกไปที่ไหนนะคะ หยุดเชื้อเพื่อชาติอยู่บ้าน ดูสิคะ โอ้ นี่ก็ได้ผงกาแฟมาแล้วนะคะ แล้วก็ ต้องเอามาใส่เจ้าตัวเนี้ย รู้สึกว่าจะบดเยอะไป ลองดูรสชาติกาแฟ ค่ะ
แล้วท่านก็โอ้โหรักปลาคาร์ฟของท่านมาก ในหนึ่งวันนะท่านไปเนี่ยสามเวลาเลยนะ ไปดูแลปลาคาร์ฟโน่นนี่นะโอ้ยรักเป็นลูกเลย แล้ววันหนึ่งท่านก็มาอยู่ไร่ครึ่งเดือน แล้วก็ฝากคนอื่นเลี้ยงปลาคาร์ฟแทน
รู้สึกจะใส่น้ำเยอะไปหรือเปล่า
แล้วตอนที่อยู่ที่นี่นะ คาเรนนี่ชอบเทศเรื่องอะไรรู้ไหม
ไม่แน่ใจ
compassion ชอบเทศเรื่องเมตตา
ไม่แน่ใจนะคะ
อาทร เห็นอกเห็นใจแล้วโยมก็ชอบมากนะชอบพูดเรื่องความเมตตาต้องรักกัน
เสียงพระอาจารย์วอ
we are the one we are the one โลกทั้งบอกเป็นพี่น้องกัน
เช้านี้ฟังพระอาจารย์วอวัชรเมธีไปด้วย
อืม และเทศดีด้วยนะ
ทำกาแฟไปด้วย
วันหนึ่งท่านก็กลับไปต่างอำเภอไปวัดเก่าของท่าน ท่านก็ไปดูที่บ่อปลาคาร์ฟโอ้ปลาคาร์ฟกำลังสวยเลย
พยายามอยู่กับตัวเองให้ได้นะคะในช่วงเชื้อเพื่อชาติ
แล้วทันใดนั้นท่านก็เห็นว่าในบ่อนะมีปลากัดปนมาสี่ห้าตัว รู้ไหมท่านโกรธมาก โกรธมาก ไปถามน้องเณรที่เฝ้าที่เฝ้าโอ่งที่ท่านใช้เลี้ยงปลาคาร์ฟ ใครเอาปลากัดมา ปนลงไปในบ่อปลาคาร์ฟของฉัน
น่ารักไหมคะ
นั่นมันปลาราคาถูก มันปลากระจอกนี่มันปลาคาร์ฟราคาแพงปลาผู้ดี ใครเอามาใส่
หอมมากเลย
เณรเลิกหลักท่านด่าเณรจนร้องไห้ไปตามๆกัน ในเมื่อไม่มีเณรรูปไหนยอมรับ สิบนาทีต่อมา สิ่งที่เณรเห็นก็คือปลาคาร์ฟปลากัดสี่ห้าตัว
หอมสดชื่น
ลงไปดิ้นอยู่บนพื้นซีเมนต์
กลิ่นกาแฟนี่ก็ทำให้เราตื่นนะคะ ธรรมะก็จะทำให้เราตื่นไปด้วยตอนเช้า
เกิดอะไรขึ้นเลยไหม ท่านคาเรน เอามือล้วงไป แล้วก็โยนปลาคาร์ฟออกจากบ่อเลยไปโยนปลากัดออกจากบ่อดิ้นกันกระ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 
ๆนี่คือการทำจิตใจให้เบิกบาน
เณรเห็นว่าสถานการณ์จะไปกันใหญ่โทรศัพท์มาหาผม พระอาจารย์ใหญ่ ยุ่งแล้วพระคาเรนองค์ลง คาดคั้นหาคนผิดทั้งวัดตอนนี้ท่านโกยปลากัดออกมาทิ้งแล้ว ผมก็เลยบอกคาเรน ใจเย็นๆนะลูก จำได้ไหมตอนอยู่ที่ไร่ลูกชอบเทศเรื่องอะไร compassion <laughs> ท่านเป็นพระฝรั่ง <laughs> compassion แล้วลูกกำลังทำอะไรกับปลากัดของลูกอ่ะ ลูกรักเฉพาะปลาคาร์ฟเหรอ แล้วปลากัดนั้นมันไม่ใช่ปลามันไม่สิ่งไม่ใช่สิ่งมีชีวิตเหรอ ทำอะไรลงไปอ่ะลูกเอ้ย ท่านนิ่ง ท่านนิ่ง
ไม่รู้ว่าทำถูกหรือเปล่านะคะ เพราะว่าวันนี้เป็นวันแรก
เออท่านนิ่งแล้วก็บอกโอ้ master I'm so sorry
ที่ทดลองเครื่อง
ผมก็เลยบอกว่าคาเรนเอ้ยสิ่งที่ลูกเทศน์คือ compassion คือความเห็นอกเห็นใจเมตตาอาทรน่ะ
เดี๋ยวเรามาลุ้นกันค่ะ
มันต้องไม่มีการเลือกปฏิบัติ ถ้าลูกรักปลาคาร์ฟของลูกลูกก็ต้องรักปลากัดของลูกด้วย ปลามันไม่รู้หรอกว่าในโลกของคนนะมันแบ่งชนชั้นกันปลาคาร์ฟกับปลากัดมันคนละชั้น
อืม
ปลาเขาไม่รู้เรื่องหรอกลูกถ้าลูกสอนเรื่องเมตตานะ แล้วเมตตาของลูกไม่ครอบคลุมถึงปลากัด ลูกกำลังพลาดแล้ว ท่านก็อึ้งไปเลย แล้วท่านก็บอกว่า อาจารย์ใหญ่ครับ ผมโง่มากเลยผมไม่เคยคิดเรื่องนี้มาก่อน ท่านก็ไปเก็บเอาปลากัดสี่ห้าตัวนั้นนะ ขึ้นมาใส่บ่อ แล้วท่านก็สวดให้ได้ยินเลย ชยันโตโพธิ สวดมนต์ขอโทษปลาทั้งบ่อ
กินหัว
อันนี้คือตัวอย่างที่จะบอกว่าบางครั้งเราก็ เราก็ท่องคำแผ่เมตตาแต่สักแต่ว่าท่องมันเป็นแค่พิธีกรรม มันไม่ใช่พิธีธรรมที่มันเกิดจากความเข้าอกเข้าใจของเรา เราจึงสักแต่ว่าทำจึงสักแต่ว่าเรียนจึงสักแต่ว่าท่อง แต่เราไม่เคยมีความซาบซึ้ง เห็นไหมยัง นี่คือวิชาเห็นอกเห็นใจซึ่งมันจำเป็นมากๆต่อโลกของเรา เมื่อสิบสองปีที่แล้วเนี่ยผมไปภูฏานนะ กับองค์การยูเนสโก ได้ไปให้คำแนะนำเรื่องเรื่องสุขภัณฑ์สุขภาพ แก่พระสงฆ์ที่ภูฏานโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็เรื่องห้องน้ำและเนื่องจากว่าเราไปอย่างเป็นงานเป็นการกับองค์การยูเนสโกทางรัฐบาลก็เลยต้อนรับอย่างดีวันหนึ่งขณะที่รถลัดเลาะไปตามไหล่เขาตอนเย็นจู่ๆรถของขบวนสิบสองคันหยุดหมดเลย
ดูอะไรครับอาจารย์
ตอนนั้นตกใจมากเพราะว่าเรานั่งเป็นคันที่สองและข้างหน้านั้นเป็นรถทหาร ทุกคนทุกคนลงจากรถหมดกระชับอาวุธปุ๊บปุ๊บเราบอกเอาละเว้ยที่เขาลือกันน่ะที่เขาลือกันน่ะว่าประเทศนี้กำลังมีปัญหากับประเทศข้างเคียงอ่ะสงสัยเราจะโดนดักปล้นแล้วมั้งเนี่ยโอ้ยมาภูฏานครั้งแรกก็จะโดนเลยเหรอ